การประเมินสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านหนองจิกนาเรือง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สี่ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเก้า หมู่ สิบสี่ ตำบลโคกก่อง อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นักเรียน หนึ่งร้อยสาม คน ข้าราชการครู หก คน พนักงานราชการ สอง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน นำโดยผู้อำนวยการประมวลโทพิลา องค์ประกอบที่ หนึ่ง การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ บุคลากรทุกฝ่ายและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ร่วมกำหนดมาตรฐานการศึกษาที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศ เป้าประสงค์ของหน่วยงานต้นสังกัด ปรัชญาการศึกษา และวัตถุประสงค์การจัดตั้งสถานศึกษา กำหนดเป้าประสงค์ด้านคุณภาพการจัดการศึกษาในระยะ สามถึงห้า ปี และสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ ค่านิยม และความโดดเด่นเฉพาะ กำหนดและทบทวน ปรับเปลี่ยนเป้าหมายคุณภาพรายปี ที่ท้าทายต่อการพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา นำผลการประเมินคุณภาพภายในภายนอก และผลการประเมินการจัดการศึกษาของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาเป็นข้อมูลฐานในการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จของการดำเนินงานและเป้าประสงค์ องค์ประกอบที่ สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้นำการขับเคลื่อนคุณภาพ และสร้างความตระหนักให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ออกแบบระบบการบริหารการจัดการคุณภาพ สู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ให้ครอบคลุมภาระงาน และสอดคล้องกับสภาพการเปลี่ยนแปลง จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี กระตุ้น เร่งรัด สนับสนุนผู้รับผิดชอบดำเนินงานนิเทศ กำกับ ติดตาม และตรวจสอบการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอ ประเมินและรายงานความก้าวหน้าของดำเนินงานเป็นระยะ ใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ในการปรับปรุงพัฒนางานและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ สาม การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน สถานศึกษามีระบบและกลไกในการประเมินคุณภาพภายในที่สอดคล้อง ตามบริบทของสถานศึกษา และเป็นไปตามกฎกระทรวงที่กำหนดไว้ มีคณะกรรมการประเมินที่ประกอบด้วยผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกฝ่าย และผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอก ใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสมและน่าเชื่อถือ ติดตามตรวจสอบและประเมินคุณภาพภายใน มีระบบข้อมูลสารสนเทศ และผลการประเมินตนเองที่ตรงตามมาตรฐานการศึกษาจัดส่งรายงานการประเมินตนเอง ให้แก่หน่วยงานต้นสังกัด และสื่อสารให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องและนำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาระบบอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ สี่ การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษา และการสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการด้านคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ สามารถคิดวิเคราะห์ มีวิจารณญาณ และแก้ปัญหา สามารถสร้างนวัตกรรม ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตร มีความรู้ ทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ มีเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจ มีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา ดำเนินการพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ ด้านจัดการเรียนการสอน จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ แบบ Active Learning ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง สามารถประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต ใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ บริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลมาพัฒนาผู้เรียน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และให้ข้อมูลป้อนกลับเพื่อปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้นำทางวิชาการ ส่งเสริมบุคลากร และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ร่วมกันขับเคลื่อนระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ และบุคลากรเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ร่วมกันพัฒนาโดยใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ได้รับความร่วมมือจากผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาในการส่งเสริม สนับสนุน ช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง จากความมุ่งมั่นและตั้งใจในการดำเนินงานเพื่อพัฒนาระบบ การบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ทำให้โรงเรียนบ้านหนองจิกนาเรือง เป็นที่ยอมรับและได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะ และคุณลักษณะตามมาตรฐานที่กำหนด ดังคำที่ว่า เก่ง ดี มี สุข ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการการประเมินสถานศึกษา เพื่อรับรางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างสูงยิ่ง